เอาละครับ พาทุกท่านมายามเบ็ดครับ 8 คันเราก็มายามครับ เราอยากรู้ว่าไอ้ 8 คันนี้จะถูกบ้างหรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปด้วยกันนะครับ อันนี้เตรียมเบ็ดอยู่ครับ เบ็ดสายหลุดครับ เดี๋ยวเราซ่อมกันสักหน่อย พ่อใส่เลยก็ได้ ผมใช้ไฟฉายเอา โอเค นี่ครับ มากับพ่อสองคนครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เดินทางมานาค่อนข้างง่ายครับ มา เราก็มากระท่อมของเราที่เดิมเลยแหละครับ แต่ตอนนี้มืดสักหน่อยนึง เดี๋ยวให้พ่อเดินก่อนครับ ครับ
มันมีที่ได้
เดี๋ยวไป นี่ครับ พ่อก็ถือไอ้ตัวเหยื่อครับ ผมขุดไว้เผื่อแล้วครับ มาดูนะครับ คันแรกของเราครับ จะมีอะไรเกิดขึ้นไหม
อืม ย้ายที่
นี่ครับ ดูครับ เหยื่อของเราหมดไหมครับ เดี๋ยวให้ดูครับ เหยื่อหมดครับ เอาละครับ โอ้โห <laughs> ไม่ธรรมดาครับ เอาละครับ มีลุ้นครับ
ปลาอะไรปลาหมอ
นี่ครับ
ปลา
คันที่สองเราติดครับ ติดปลาหมอครับ โอ้โห
ตัวน้อยนิด
โอ้โห ตัวน้องเลยครับ นี่ฮะ ถือว่าได้หนึ่งแต้มครับ
ครุ
เดี๋ยวพ่อใส่ไอ้นี่เลย ใส่ในของไส้เดือนเลย
ไม่มีครุอะไรอยู่
เอามีครู เดินไปเอาก่อน ให้ดูนะครับปลาหมอ จริงๆไซส์นี้ถ้าได้เยอะๆทอดอร่อยครับ
เอา
ปลาหมอ
ไปดูนะ
โอ้ คังคกเอา คังคก
อ๋อเออนึกออก
<laughs> พอคิดว่ากบครับ
ปกติมันจะออกมาตอนฝนตก
นี่ฮะ คันที่สองของเราก็บิงโกซะแล้วครับ ติดเฉยครับ เอาละครับ เดี๋ยวพ่อไปเอาครุมาใส่ครับ นี่นะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนครับ ดูดวงจันทร์ครับ โอ้โห ถ้าดูด้วยสายตาจะสวยมากครับ อันนี้ให้ดูบรรยากาศครับที่ดวงจันทร์ อันนั้นเป็นกระป๋องไส้เดือนของเราครับ เดี๋ยวรอพ่อแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวพาเดินไปดู อีกคันหนึ่งตรงมุมนี้ได้ด้วยครับ จะติดหรือเปล่า ไม่ติดนะครับ เหยื่อหมดครับ ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวพ่อแกะปลาครับใส่ถัง
ตามมาตรงนี้ครับ
ไปให้พ่อแกะปลากันครับ ตอนนี้บรรยากาศดีครับ เขาเรียกว่าท้องฟ้าแจ่มใสครับดาวเต็มท้องฟ้าครับ โอเคครับ ก็คือฝนไม่มาเราก็สบายใจครับช่วงนี้ พอเติมเหยื่อเลย นี่ครับให้ดูครับ เหยื่อก็ใช้ไส้เดือนอันเดิมนั่นแหละครับ ที่เราขุดไว้ ปักที่เดิมไว้ครับ แจ่มเดี๋ยวพ่อเปลี่ยนในนั้นให้หน่อย อีก2 อันเหยื่อหมด ตรงมุมนี้ไม่โดนครับ ทำการเปลี่ยนเหยื่อกันซะก่อน เพื่อที่ว่าตอนเช้าเราจะได้มีลุ้นอีกครับ แล้วก็ตอนเช้าเราไปยกเบ็ดมายามเบ็ดกันอีกทีก็ลุ้นอีกทีก็เอาผลงานตอนกลางคืนกับตอนเช้ามารวมกันก็จะได้เป็นหนึ่งมื้ออาหารในตอนเช้าครับมื้อเช้าพอดีครับ นี่นะครับกินง่ายๆครับปลา กินปลาเรากินได้ดีครับไม่มีเขาเรียกนะ ไม่มีไขมัน ดีต่อสุขภาพครับ
ฟรี
ฟรีด้วยครับที่สำคัญครับอยู่บ้านครับโอ้โหมือหนึ่งถ้าไปซื้อเขากินก็หลายบาทอยู่แต่นี่ก็มีโอกาสมาหากินนิดๆหน่อยๆพอกินพอแบบอิ่มครับ เสียงปลานะครับมีอยู่ พอย้ายจุดนิดหน่อยครับ
ตรงนี้ข้างหลัง
เดี๋ยวไปอีกจุดหนึ่งนะฮะ
ฝั่งตำรวจตัวแรงตรงนี้ บนปลาจะขึ้น
พอแนะนำให้ย้ายจุดนะครับ
เดี๋ยวเรา
พรุ่งนี้ค่อยเปลี่ยนจุดครับวันนี้เราเอาจุดนี้ไปก่อน8 คันของเราก็สามารถทำมื้ออาหารของเราได้หนึ่งมื้อเหมือนกันครับได้หนึ่งตัวครับ หนึ่งตัวนี้ยังไม่พอครับเก็บไว้ก่อนเอาไว้รวมกับตอนเช้าครับ นี่ครับบรรยากาศครับเสียงนกจิ้งหรีดเรไรครับ บรรยากาศสุดยอดครับทุ่งนาของเราครับ แต่ก่อนแถวนี้ก็จะโอ้โหวังเวงครับมืด มายากเดินทางลำบากถนนไม่สวยขนาดนี้ครับเดี๋ยวนี้ก็พัฒนาขึ้นครับชาวบ้านก็พากันมายกกระท่อมยกบ้านยกทำสวน เขาได้นาสวนผสมกันเยอะขึ้นครับทำให้บริเวณแถวนี้ก็รู้สึกว่ามีชาวบ้านออกมาอยู่กันมากขึ้นครับเรารู้สึก
ฟ้าเมื่อกี้นี้
ไม่ค่อยวังเวงสักเท่าไหร่ครับแล้วก็ไฟฟ้าก็มาถึงแล้วครับ
ถนนลาดยาง
นี่ครับ พอเปลี่ยนเหยื่อก็ปักลงไปครับ ปักจุดเดิมเลยนะครับ ครับอันนี้เราดูแล้วก็เปลี่ยนเหยื่อไป3คันแล้วครับเดี๋ยวเราไปอยู่ ตรงกลางครับเดี๋ยวเดินไปเลยครับ คันนาตรงกลางที่ผมปักไว้นะครับ คันแนว ตรงกลางเลย เริ่มจากมุม ครับ <coughs> มุมนี้ครับ นี่ ติดอะไรไหมครับ โอ้ยไม่รู้ สายมันลากไปทางนั้นครับ โอ้ลากครับน่าจะหลุดครับ
หลุด
โอ้น่าเสียดายครับ
ตัวนี้จะกินตอนหัวค่ำ
มาช้าไปหน่อยครับ หลุดแล้วก็เปลี่ยนเหยื่อเลยครับ
ไม่เคยมีละตัว
น็อตบอก โอ้ไส้เดือนหมดครับ คุณพระ
เดี๋ยวหนึ่งตัว
เอาหนึ่งตัวใช้ประหยัดประหยัด ก็คนขุดเตรียมไว้นิดนิดเดียวครับก็คือกะ
เดี๋ยวขุดตามอีก ขุดอีก
ครับเปลี่ยนเหยื่อเสร็จก็ปักได้เลยครับ ตรงมุมของเรา นี่ครับวิธีการหาปลาของชาวบ้านอย่างเราก็ง่ายมากเลยครับ คือซื้อเบ็ดมาก็ เหยื่อจริงๆเหยื่อเราจะใช้ได้หลายอย่างครับ เป็นพวกลูกออสพวกเนื้อหมู เป็นลูกปลาเล็กๆก็ได้ครับ เป็นพวกด้วงก็ได้ครับ อันนี้ก็ลากมาอีกแล้วครับติดปลาแล้วครับโอ้ได้ครับ ได้ปลาหมออีกแล้วครับ
มีแต่ลูกปลาเนาะ
โอ้
ช่วงนี้
ช่วงนี้ปลาใหญ่หายไปไหนครับเหลือลูกปลาหมอเอ้ยไม่ใช่ลูกหรอกคือปลาหมอนั่นแหละ ไซส์ไม่ใหญ่ไม่ได้2ตัวแล้วครับ2แต้มนะครับเห็นไหมครับ เบ็ด8คันของเราครับทำ ปลาให้เราได้สองตัวแล้วนะครับ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย นี่นะครับให้ดูครับ ไซส์กำลังดีครับโอ้โหถ้าได้สัก 5-6 ตัวก็ทอดกิน1มื้ออิ่มได้อยู่ครับ เอาไปย่างก็ได้ครับ พอกเกลือย่าง แน่นอนจริง ถือว่าไม่มีผิดหวังครับ ปักเบ็ดตอนไหนก็ได้ตอนนั้นแหละครับ ขอให้ขยันมาเถอะครับ เปลี่ยนเหยื่อเสร็จก็ปักลงไปครับที่เดิมครับ
ไปแล้วบุญ
อันนี้คือคันที่5ของเราแล้วเหลืออีก3คันครับ ดูไปลุ้นกันครับ3คันที่เหลือจะเป็นแต้มให้เราได้หรือเปล่า ตอนนี้นำไป2แต้มแล้วครับ นี่ครับโอ้โหวันวัดอีกแล้วครับ โอ้อันนี้หลุดครับโอ้น่าเสียดายครับ คันที่6ของเราครับ ปลาพวกนี้น่าจะกินหัวค่ำครับเราไม่ได้ดูเรามาสายหน่อย
ไปตอนหัวค่ำจะเริ่มเลย ตะวันตกดิน มืดหน่อย ตะวันตกดินก็จะเริ่มแล้ว
ครับ
ก็จะไปกินอีกรอบหนึ่งตอนเช้า
คันที่ 6ของเรา
ตอนค่ำ
ครับเปลี่ยนเหยื่อคันที่6เหลืออีก2คันสุดท้ายครับ จะได้แต้มไหม โอ้เขาเรียกว่าอะไรเปอร์เซ็นต์ การ ได้ของเราก็คือเยอะนะครับตอนนี้2/6นะครับ นี่อันที่7ครับ อันที่7มีอะไรไหม วันนี้ไม่มีอะไรกินเลยครับเหยื่อยังอยู่ ถูกปลาเล็กปลาน้อยตอดนิดหน่อย
พอได้
ก็ปล่อยไว้ได้ครับ ก็คันสุดท้ายเดินเลยไปหน่อยครับ เลยนี่ไป คันสุดท้ายของเราน่าจะตรงนี้นะฮะ มีอะไรไหมครับ โอ้เหยื่อหมดครับอันนี้ ครับเปลี่ยนเหยื่ออันสุดท้ายเสร็จก็ รอมาลุ้นอีกทีตอนเช้าเลยครับ มาดูว่าตอนเช้าเราจะได้ อีกกี่ตัวเราจะมารวมกับ2ตัวนี้เราจะได้มื้ออาหารสักมื้อหนึ่งไหม ถ้ายังไม่ได้มื้ออาหารก็ขัง2ตัวนี้ไว้ก่อนครับเพราะว่าไซส์มันน่าพอกินแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาใส่เพิ่มอีกทีหนึ่ง โอเคครับสำหรับวันนี้เรามาหยามเบ็ดให้ทุกท่านได้เห็นครับผลงานของเราจากเบ็ด8คันก็คือเราได้ปลาหมอนะครับ ไซส์กำลังทอดกำลังทานนะครับ2ตัวนะครับ เดี๋ยวเราเก็บไว้รวมกันตอนเช้าครับ
ต้องไปหาเบ็ดมาเพิ่มแล้ว
เบ็ดเราน้อยเกินไปครับแต่ไม่เป็นไรครับโอเคนะครับทำให้เห็นวิธีการหาปลาแบบบ้านๆของเรานะครับ มาปักเบ็ด
ข้าวตอนกลางคืนนี่นะ
ที่นาของตัวเองนะครับ ให้ชมใบข้าว ตอนช่วงกลางคืนนะครับ
น้ำค้างลงใช่ไหมก็
น้ำค้างลงยอดจะเหมือนยอดชูมา สวยงามครับโอเคครับเจอกันครับ คลิปต่อไปพรุ่งนี้ หรืออีกวันไหนก็รอติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ